ไปครับ ไปต่ออีก ยังอีกบองหนึ่งอันนี้ สวนยาง อันนี้สวนยาง
สวนยาง
ต้นยางครับ แต่ว่าบ่ได้กรีดยาง เพิ่นบ่มีคนเฮ็ดให้เพื่อน เนาะ แม่นเบิดครับนี่เบิดที่เบิดแดนอันนี้ ต้นยางทั้งนั้นเลยนี่
ปลูกซื่อๆปลูกบ่ได้กรีด
ปลูกบ่ได้กรีดครับ ต้นใหญ่ๆนะ ไว้เผาถ่านบุ๊ เนาะ เดี๋ยว ต้นเบี้ยสตอที่เพาะไว้ก็จะเอามาลงไว้นี่แหละครับ เบี้ยสตอกับต้น ทุเรียนครับ ลงไว้นี่หมดเลย เพราะว่าดินอยู่นี่มัน อุดมสมบูรณ์นะครับเนาะค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์
ค่อนข้างเลยแหละ
อุดมสมบูรณ์เลยแหละ นี่หมากยางก็จะเป็นหมากแล้วนะครับเนาะ จนหล่นไปแล้วเนาะ ป่าอุดมสมบูรณ์ อันนี้ต้นยางนาครับกำลังสิใหญ่ นี่เกิดโดยธรรมชาติครับ ต้นยางนา นะปันใบกระท่อมนะครับ <laughs> บ่แม่นใบกระท่อมเด้อครับเด้อต้นยางนา เนี่ยครับ เบี้ยมันอันนี้เยอะเลย เบี้ยเล็กนี่เยอะเลยครับ หลาย พี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดอยากได้บ่ ไปปลูกอยู่นาปลูกไว้ได้ เป็นราคาเลยครับ เอาไป ไปป่าหน่อไม้ต่อครับเด้อ นี่ครับ อันนี้ต้นยางนาครับ ต้นยางนาเนี่ย พูดครับ สูง ต้นยางนาครับ ธรรมชาติธรรมชาติยังอยู่ครบเลย นี่มีแต่ต้นยางนาหมดแล้วครับเนี่ยแถวนี้ ล้มแล้วก็มีเนาะครับเนาะ อ่ะ จะหอดแล้วป่าหน่อไม้ครับ พูนครับ เห็นไหมครับ ขาดแล้วปะ
ขาดแล้ว
ขาดแล้วเนาะ เออ อะไรอีก วางไว้ครับอยู่นี่มา ฮะ เจอแล้วบ่ครับเนาะ นี่ก็เป็นป่า หาหน่อไม้เนาะ หมู่นี้ครับอ่ะ นี่ครับเป็นป่าต้นยางนาหมดเลยครับ มีแต่ต้นยางนาทั้งนั้นเลยครับ ต้นยางนาสูงๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนาะ เต็มเลยอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นนา ที่นาของ ส.นาโนนี่แหละครับเนาะ ที่นาของเมียนะครับที่นาของเมีย เนาะของแม่ยาย แต่ป่า ต้นยางนาทั้งนั้นเลย หลาย ต้นใหญ่ๆก็มีครับ 2-3 คนโอบก็มีอยู่ข้างนอกเนาะ อันนี้จะเดินเข้ามาข้างในหน่อยแล้วแต่ยังไม่ลึก อยู่ตรงไอ้ ริมน้ำยามครับนี่ นะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำยาม น้ำตอนนี้ยังน้ำยังไม่ขึ้นครับน้ำยังบ่ไหลเนาะ ครับ น้ำยังบ่ไหลเนี่ย นะครับ เป็นรอบดักปลาของชาวบ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งคนละฝั่งเนาะ โอเคครับ น้ำครับมันก็ไม่ใสเหมือน หน้าแรกนะครับเนาะ นี่เป็นหน้าฝน ครับ ไปหาหน่อไม้กันต่ออีก